Onetern La สวัสดีกลับมาพบกับซ่องเลียอนุศักดิ์กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะมือนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการตั้งค่านากระดาษหรือว่านาเจนในการใช้งานเอกสาร Microsoft Word นั่นเอง <Later. S 1> เพื่อผู้เป็นการรซ้จัเดี๋ยวเราไปบิ่งวิธีการตั้งค่านากระดาษใน Microsoft Word พร้อมๆกันเลย later โดยปกติแล้วใน Microsoft Word เขาก็จะมีการตั้งค่านากระดาษมาให้อยู่แล้วเ้นที่เพื่อนๆเ,เ,เห็นอยู่ตอนนี้ จะเป็นขนาด a อซลวงตั้งเนาะกรณีที่เขาต้องการตั้งค่าหน้ากระดาษของเขาให้เป็นขนาดอื่นๆก็ให้ไปที่เขาโคงบอนี้เนาะหลังจากนั้นเลือกขนาดของกระดาษและถ้าเขาต้องการขนาดอื่นๆก็สามารถเลือกตามที่เขาแนะนําได้เลยบอนี้เนาะมีหลายอันเลยมี A3 ก็มีหรือว่าเขาจะกาหนดขนาดของกระดาษตามความต้องการของเขาก็ได้โดยให้กดที่ขนาดกระดาษเพิ่มเติม โอเคตัวนี้ก็จะเป็นขนาดของเจ c c ความกว้าง9เซนติเมตรแล้วก็ความสูง9.7เซติมตถ้าสมมติว่าเขาต้องการขนาดอื่นเาก็สามารถปรับเรื่องขึ้นเลื่องลงหรือว่าพิมพ์เลือกขนาดที่เราต้องการได้เลยแล้วเราก็มากําหนดความกว้างและความสูงเองได้เลยหลังจากนัก้นเราก็กดตกลงเ <Yeah. S 1> มื่อเขากําหนดขนาดกระดาษเทร้อยแล้วต่อไปจะเป็นการกําหนดขอบ บางคนอยากได้ต so, ัวหนังสือหลายๆเนาะอยากให้ต so ัวหนังสือมันเต็มเจียสีให้มันหลายขึ้นก็ให้เฮามากดทีระยะขอบบอนนี้ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้แมนจะเป็นระยะขอบแมนจะจัดเป็นปกติเป็นตัวนี้เนาะถ้าอยากได้ตัวหนังสือแบบกงกวงแบบว่าอยากให้ระยะขอบมันแคบๆแคบลงตัวนี้ก็ให้มันเลือกตัวบอลนี้ก็ได้มีหลายอันได้เลือกระยะขอบแล้วแต่เฮาจะเลือกลองกดแคบเบือก็ได้เดี๋ยวจะเห็นว่า จะเห็นว่าเวลาพิมพ์ไปแมนตัวหนังสือของเขาก็จะนับมาทางครบขอบเนาะอันนี้ก็จะเห็นให้ระยะขอบแคบลงเนาะแล้วก็จะได้พื้นที่การใช้งานหลายขึ้นในงานเอกาสารส่วนหลายก็จะเป็นปกติเนาะตัวหนังสือก็จะบียูไกลขอบเจียหลายเมื่อเขากาหนดระยะขอบเพร้อยแล้วต่อไปก็คือการกําหนดแนวของกระดาษเมื่อเขาเปิดเวอร์ชันมามันก็จะปิดนแนวตั้งให้เลยเมนบอ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาต้องการที่จะให้เอกสารของเขาเป็นแนวนอนแม่ให้เขามากดบอน์ดการวางแบบนวแล้วเลือกเป็นแนวนอนเมื่อเขาทําการตั้งค่าหน้ากระดาษตามที่เราต้องการเรียรพอยแล้วเขาก็สามารถทิมงานได้เลยเพราว่าจะเป็นการทํางานเอกสารหรือว่าจะเป็นเฮดสือต่างๆเนาะและนี้ก็คือสําเร็จแล้วสําหรับการตั้งค่าหน้ากระดาษในเวิร์ดซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าในรูปแบบพื้นฐาน ก็จะมีขนาดและการระยะครอบและการวางแนวเนาะเ <Yes. S 2> พื่อนๆก็ลองเอาไปบัตไซ์ในเอกสารหรือหนังสือสําคัญต่างๆของเพื่อนเพือนเดอ้อโดยที่ไปคลิกบนเมนูเข้าโคบอลน,นี้เนะาะจังไหนก็ฝากกดไลค์และกดแชร์สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่ไใหม่ก็ฝากกดติดตามสับสไครต์กดกระดิ่งนําเดอ้อเพื่อที่จะบริภาลิปดีๆและเทคนิคดีๆแบบนี้เ่อกันมหไดในคลิปหน้า